กลับมาดูประเด็นเรื่องใกล้ตัวมิจฉาชีพ call center หรือการหลอกลวงออนไลน์
ค่ะ
ซึ่งสะพานสำคัญคือบัญชีม้าถูกไหมน้องไบรท์ บัญชีม้า ล่าสุดเมื่อวานมีการแถลงร่วมกันท่านผู้ชม ระหว่างแบงก์ชาติกับสมาคมธนาคารไทย ระบุว่าได้เอาจริงเอาจังในการยกระดับการแก้ปัญหาบัญชีม้า โดยเริ่มใช้ข้อมูลเส้นทางการเงินบัญชีเสี่ยงข้ามธนาคารหรือที่เรียกว่า
CFR ค่ะ
CFR
Central Foil Registry
เริ่มมาตั้งแต่1 สิงหาแล้ว
ค่ะ
หลักใหญ่ใจความก็คือว่าจะเป็นการ เอาข้อมูลจากบัญชีที่มีความเสี่ยง เดิมเนี่ยดูเป็นบัญชี ตั้งแต่1 สิงหาเป็นต้นมามาตรการใหม่ดูเป็นคนเลย
อืม
เป็นต้นว่าถ้าเกิดมีการส่งข้อมูลบัญชีม้าเป็นบัญชีเสี่ยง เขาไม่ดูเฉพาะบัญชีนั้น แต่ดูว่าเจ้าของบัญชีชื่ออะไร และเอาหมดเลย เป็นต้นนายสรยุทธ์ก็ทั้งหมดทุกบัญชีธนาคารของนายสรยุทธ์เลย
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนี้ยกเป็นตัวอย่าง แนวปฏิบัติที่ว่านี้ท่านผู้ชม เป็นไปตามมาตรการที่เคยประกาศเอาไว้เมื่อ 13 มิถุนายนที่ผ่านมาคงจะจำได้ ยกระดับการจัดการบัญชีม้าจากระดับบัญชีเป็นบุคคล
ไม่ว่าจะเป็นการอายัดบัญชีที่บุคคลคนนั้นเปิดอยู่รวมถึงไม่ให้บุคคลคนนั้นเปิดบัญชีใหม่ค่ะ
ข้อที่หนึ่งคืออายัดบัญชีที่บุคคลคนนั้นเปิดอยู่เองเปิดอยู่เกิดบัญชีกี่บัญชีอายัดหมดข้อที่สอง
ไม่ให้คนนั้นเปิดบัญชีใหม่
รวมถึง ทั้งนี้ทั้งนั้น ข้อสำคัญก็คือข้อมูลเนี่ยมาจากไหน เป็นการเอาบัญชีรายชื่อบุคคลที่มีความเสี่ยงในระบบที่เรียกว่า CFR เนี่ยเป็นระบบแลกเปลี่ยนข้อมูลเส้นทางเงินของภาคธนาคาร ที่ใช้ในการสืบสวนสอบสวนและอายัดบัญชีของผู้ต้องสงสัยมาใช้ข้ามธนาคาร เพื่อดำเนินการกับบัญชีต้องสงสัยได้รวดเร็วและครอบคลุมเป็นมาตรฐานเดียวกัน1 สิงหาที่ผ่านมา ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งเริ่มแล้ว จากเดิม ไม่สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลข้ามธนาคารเป็นต้นว่าถ้าจะดูบัญชีนี้หรือบุคคลไหน ดูได้เฉพาะธนาคารนั้น
ค่ะ
แต่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
นี่แลกเปลี่ยนข้ามธนาคารได้แล้วค่ะ
ซึ่งจะทำให้การกวาดล้างบัญชีม้าครอบคลุมรวดเร็วขึ้น ถามต่อไปอีกท่านผู้ชมว่าข้อมูลเอามาจากไหน 1. ประกาศของปปช.ก็คือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน เขาจะมีการส่งข้อมูลมาจากฐานข้อมูลของปปง.อันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง มีการแจ้งความ
อืม
ข้อที่สาม ถึงจะยังไม่มีการแจ้งความ ก็จะเป็นการระงับขั้นตอนก็คือบัญชีนี้เอายังเปิดอยู่แต่ไม่ให้ทำธุรกรรมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
ท่านผู้ชม
แล้วก็ให้เจ้าของบัญชีเนี่ยมาพิสูจน์ข้อเท็จจริงอย่างเข้มข้นนะคะ
เดี๋ยวเราตามดู ปัจจุบันระบบธนาคารพาณิชย์ดำเนินการมาตรการนี้ไปแล้วมากกว่า 15,000 รายชื่อ มีบัญชีที่เกี่ยวข้องโดยตรงประมาณ 34,000 บัญชี ก็แปลว่าเริ่มดำเนินการ 15,000 รายชื่อถูกไหม
ค่ะ
เป็นบัญชีเนี่ย 34,000 บัญชี เพราะแต่ละคนอาจจะเปิดมากกว่า1บัญชี
ค่ะ
พูดง่ายๆ ต่อไปนี้ ถ้ามาตรการนี้ได้ผลก็คิดว่าน่าจะช่วยได้พอสมควรอย่างที่บอกไป บัญชีต้องสงสัยถ้าธนาคารพบ ต้องสงสัยนี่ยังไม่ต้องมีใครแจ้งความนะ หมายถึง เปิดบัญชี 2,000 เอ๊ะการเข้าการออกมีความหลากหลายและมีการโอนแบบเข้าปุ๊บจำนวนมากแล้วไปวันเดียวไปแป๊บเดียวไปแป๊บเดียวไปแป๊บเดียว ก็คือมีการโอนเข้ามาโอนออกมีการโอนเข้ามาโอนออก
ค่ะ ค่ะ
กรณีนี้ธนาคารสามารถใช้ดุลพินิจในการระงับการใช้
ใช่บัญชี
เอาช่องทางอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะระงับช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ทันทีแล้วก็ให้เจ้าของบัญชีเนี่ยมาพิสูจน์ข้อเท็จจริง
อย่างเข้มข้น
ค่ะ
ขณะเดียวกัน เปิดบัญชีใหม่ก็จะไม่ให้เปิดด้วยถ้าอยู่ในแบ็คลิสต์ พูดถึงเรื่องนี้